สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงรายวันของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เช่นเคยนะคะ งานเงินแล้วก็ความรักสำหรับ สิบหก สิงหาคมนะคะ พิเศษค่ะ เลขนำโชคนะคะ ถือเป็นเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ให้คนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะที่ดูคลิปนี้นำไปประกอบนะคะ ประกอบกับเด็ดๆที่เราได้มานะคะ เป็นหนึ่งที่จะไปร่วมพิจารณานะคะอ่ะมาดูกันว่าจะโดนที่ชอบหรือเปล่า แล้วก็ดวงการเงินของเราจะดีไหมนะคะ เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ สิบไม้ค่ะ อุ้ย หนึ่งเหรียญ The Lover คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะดวงโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์มาแรงค่ะนะ ในส่วนของการเงินของคุณได้หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับพวกลาภลอยอะเนาะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้โดดเด่นมากนะคะ เด่นกว่าเพื่อนนะก็ บอกเลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะเรียกได้ว่าวันนี้ก็แต่ก็ขึ้นกับพื้นดวงแต่ละท่านด้วยนะ แต่ก็ขอให้ขอให้โดนเนอะได้ขอให้ได้ขอให้โดนนะในส่วนของการงานจะเหนื่อยหน่อยนะคะ การเงินดีละนะ การเงินดีคล่องตัวต่อให้ไม่ถูกหวยรวยเบอร์ก็มีเงินใช้นะคะ มีเงินใช้มีเงินจ่ายบางท่านก็ได้เงินก้อนเนาะนะคะ เงินมาตามกำหนดนะคะ ส่วนงานเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะคะ งานมีเรื่องต้องทำมีเรื่องต้องจัดการ มีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบเยอะแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องสู้ต่อไปแหละเนาะ ความรักนะคะ คนโสดนี่ก็ดีดีเนี่ย คือ คือวันนี้เป็นวันดีถึงจะงานเยอะงานหนัก แต่ว่าก็ยังเป็นวันดีอยู่ดีนะคะ คนโสดมีคนคุยนะ เนื้อหอม คนโน้นคนนี้ก็ชอบที่จะเข้ามาคุยกับเรา เราเองเราก็รู้สึกฟิน มีความสุขค่ะวันนี้ คนมีแฟนก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ มีความสุขมีได้ใช้เวลาร่วมกันนะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ชื่นมื่นนะ คนเกิดวันอาทิตย์ก็อ่ะขอให้รวยๆนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ลุ้นกัน คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้เจ็ดไม้ เก้าไม้นะคะ ได้อัศวินดาบ สำหรับคนเกิดวันจันทร์การงานเหนื่อยนะคะ วันนี้มีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะแยะทั้งวันเลยทีเดียวนะ ไม่สบายเท่าไหร่ ปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ ปัญหาเฉพาะหน้า เอ่อ ค้าขายก็คู่แข่งก็ดูมาแรงจังเลยนะ เราต้องไปจัดการนู่นนี่นั่นอยู่ทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเหนื่อย แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็ เอ่อ จะประสบความสำเร็จต่อไปแหละนะคะ เงินยังคงเป็นเงินมาจากการทำงาน แล้วก็ เอ่อ มีความล่าช้าด้วยค่ะวันนี้การเงินยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะมี อาจจะเป็นไม่ได้ดั่งใจในเรื่องรายรับหรือรายจ่ายนะคะ ก็ต้องประคองตัวกันไปนะ ก็ อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเอ้ยรุนแรงร้ายแรงจนที่จะจัดการไม่ได้นะคะ เพียงแต่มันก็ไม่ราบรื่นเนาะ ในส่วนความรักคนโสดไม่สนค่ะวันนี้วันนี้จัดการเรื่องอื่นจัดการเรื่องของการงานจัดการเรื่องของการเงินนะคะคนโสดส่วนคนมีแฟนนะคะคนมีแฟนนี่เอ่อต้องระมัดระวังนะการทะเลาะเบาะแว้งนะคะปัญหาของเรากับแฟนคือบางทีเราเหนื่อยเราเหนื่อยเราทำงานเยอะปัญหาไม่ว่าจะงานจะเงินอะไรพวกนี้มันทำมันจะทำให้หงุดหงิดบางทีแฟนทำอะไรพูดอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเรานะซึ่งเรื่องราวพวกนี้อาจจะสลับกันได้นะคะระมัดระวังคำพูดคำจาที่มันรุนแรงเกินไปอารมณ์ร้อนนะคะเอาแต่ใจแล้วก็หงุดหงิดนะจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะทีนี้ในเรื่องของโชคลาภคนเกิดวันจันทร์ด้วยหน้าไพ่มันไม่โดดเด่นแต่ถ้าสมมติว่าอ่ะยังไงก็เดือนหนึ่งสองครั้งก็ลุ้นๆกันหน่อยนะคะก็เลขนำโชคจากหน้าไพ่ของคุณเกิดวันจันทร์นะคะเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะคะเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้าก็อ่ะขอให้ โชคดีกันแล้วกันนะคะให้กำลังใจกันนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ราชาเหรียญนะคะ เอ่อราชาดาบขออภัยค่ะ <laughs> เก้าดาบแล้วก็ Judgment นะคะเอ่อสำหรับคนเกิดวันอังคารนะในเรื่องของการงานก็เจอสถานการณ์ที่ต้องจัดการต้องเคลียร์ต้องสะสางอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่มันก็ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะโอกาสจะประสบความสำเร็จโอกาสจะจัดการปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงอ่ะมีสูงมากนะคะแต่เราก็เหนื่อยแค่นั้นเอง <laughs> นะคะก็อาจต้องจัดการด้วยความเด็ดขาดหน่อยนะเด็ดขาดมุ่งมั่นของเราเองนั่นแหละนะในเรื่องการเงินยังมีปัญหาอยู่นะคะมีเรื่องต้องจัดการมีเรื่องต้องเคลียร์แล้วก็อาจจะต้องตัดสินใจให้ดีนะคะมีความกังวลในเรื่องการเงินสูงพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารหลายท่านนะคะพอมีปัญหาในเรื่องของการเงินเราก็จะเริ่มคิดละเออเออวันวันที่สิบหกเนี่ยเราต้องร่ำต้องรวยไหมนะอยากจะได้เงินก้อนนะคะแต่ดวงการเงินเราเอ่อดวงโชคลาภมันไม่โดดเด่นนะคะแล้วมี judgment ด้วยเนี่ยมันอยู่ที่พื้นดวงของเราด้วยนะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่ผ่านมานะถ้าใครทำบุญเยอะหน่อยนะมันก็ต้องอาจอาจจะแบบว่าเออโชคดีกว่าคนอื่นเขาหน่อยประมาณเนี้ยนะคะ แต่หน้าไพ่มันไม่โดดเด่นเอาเป็นว่าก็ให้กำลังใจกันสมมุติว่าเอ่อเราอยากที่จะลุ้นๆกันหน่อยนะคะแต่งวดที่แล้วคนเกิดวันอังคารดีไปแล้วนะคะเอ่องวดนี้ก็เลขนำโชคเลขเด่นเลขเด่นของคุณนะคะเลขเก้านะคะเก้าสองศูนย์เหมือนใกล้เคียงกับกับงวดที่แล้วเลยนะคะเก้าสองศูนย์นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะก็พิจารณาดูแต่ว่าดวงการเงินเราไม่เด่นนะคะเพราะฉะนั้นพอสนุกสนุกก็พอนะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักค่ะ คนโสดต้องบอกว่าวันนี้นะคะอาจจะเป็นวันที่คุณต้องปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากอดีตแล้วล่ะนะคะวันนี้ถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเราก็ต้องเริ่มจริงๆจังๆนะคะปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยนะกับคนเก่าๆก็อโหสิกรรมกันไปนะเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่านะคะวันนี้ได้ข้อสรุปได้ความชัดเจนให้ตัวเองแล้วล่ะเนาะว่าจะไปในทิศทางไหน ส่วนคนมีแฟนก็เช่นเดียวกันนะคะ มีปัญหาอะไรวันนี้พูดคุยเคลียร์กันได้ คุณจะได้คำตอบที่คุณรอ คุณจะได้คำตอบที่คุณต้องการ คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องไปในทิศทางไหน ความสัมพันธ์ไปต่อได้ไหมนะคะ ไปต่อไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องจบ ถ้าไปต่อได้ก็ได้พูดได้คุยได้เคลียร์นะคะ ร่วมมือกันสองคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้นในเรื่องความรักนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ สามถ้วยค่ะ สี่เหรียญแล้วก็แปดถ้วยนะคะ คนเกิดวันพุธการงานนะ วันนี้มีความสุขนะ คือจริงๆแล้ววันนี้งานดี แล้วก็เงินก็ดีพอสมควรนะคะ การงานทำงานอย่างมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานบรรยากาศการทำงานนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีความราบรื่นนะคะ การเงินเนี่ยประหยัดอดออมเลย คนเกิดวันพุธวันนี้คุณวางแผนการเงินมาดีมาก ไม่ใช้ไม่จ่าย <laughs> ไม่ใช้ไม่จ่ายนะคะ เอ่อ ก็ เอ่อ วางเป้าหมายเอาไว้ก็ทำตามนั้นได้ดีมากนะคะ ในเรื่องของโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะคะ ไม่ได้โดดเด่นเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลุ้นกันสนุกสนุกอะเนาะ เออ เดือนละสองครั้ง ก็เลขนำโชคนะคะ จากหน้าไพ่สำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ เลขสาม สี่ แล้วก็แปดนะคะ สาม สี่ แล้วก็แปดนะคะ มีให้สามตัวนะ ก็นำไปประกอบการพิจารณาของเรานะคะ ว่าชอบไหมนะคะ มาดูในส่วนของความรัก คนโสดวุ่นวายใจอ่ะวันนี้มันเหมือนกับว่าเออคุณเองคุณก็ยังโสดนั่นแหละโสดเหมือนเดิมแต่เป็นความโสดที่เหมือนกับเราก็วุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆนะบางทีเราเดินจากความสัมพันธ์เก่ามาไหมอาจจะมีคนอยากจะพูดอยากจะคุยกับเราแต่เราไม่พร้อมที่จะคุยกับใครค่ะวันนี้นะอยู่คนเดียวก็ก็พยายามทำใจให้มันมีความสุขมากขึ้นหน่อยก็แล้วกันนะคะไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความเสียใจนะคะ ทิ้งใครไปแล้วก็ทิ้งความสัมพันธ์เก่าก็ต้องทิ้งไว้เบื้องหลังแหละนะเราก็ต้องมองไปที่อนาคตแล้วนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะไม่สบายใจเท่าไหร่ค่ะก็ต้องอดทนนะคะหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็รักกันอยู่แหละกับแฟนก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อระยะทางในเรื่องของแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็มันเหมือนกับในความสัมพันธ์มันมีทั้งสุขเอ่อทั้งทุกข์ทั้งสุขนะคะวันนี้จะทุกข์มากกว่าสุขหน่อยเพราะฉะนั้นอดทนไว้ก่อนนะคะอดทนประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สี่ถ้วยค่ะห้าไม้แล้วก็หกถ้วยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีการงานวันนี้จะนิ่งๆเรื่อยๆเอื่อยๆหน่อยนะคะเราเองเราก็เซ็งๆอ่ะนะมันมันก็จะเป็นหลายๆอย่างบรรยากาศในการทำงานนะคะมันก็จะเรื่อยๆหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนเราไม่ค่อยพอใจกับคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะบรรยากาศมันมีความวุ่นวายมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วอารมณ์เราไม่ได้ไปในทิศทางที่จะรู้สึกแบบ กระตือรือร้นหรือสนุกสนานในการทำงานเพราะฉะนั้นต้องปรับที่อารมณ์เรานะคะมันจะทำให้ทำงานได้มีความสุขมากขึ้นเพราะวันนี้มันจะทำงานไม่มีความสุขอะค่ะทำพอให้เสร็จไปทำพอให้แล้วแล้วแล้วก็รอเวลาเลิกงานอะไรประมาณเนี้ยนะคะมันมันเสียเวลาเนาะเอาเป็นว่าก็พยายามปรับที่ตัวเราก็แล้วกันนะคะปรับใจปรับอารมณ์นี่แหละนะ การเงินยังมีปัญหาอยู่บ้างนะคะก็ต้องรัดกุมหน่อยวางแผนให้รัดกุมค่าใช้จ่ายต่างๆนานานะคะยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่แต่ว่าเดือดร้อนก็มีคนช่วยนะนะคะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะก็ยังยังคงดูแลกันอยู่นะคะเรื่องของโชคลาภไม่โดดเด่น <laughs> ไม่โดดเด่นแต่ว่ายังไงเราก็ต้องมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะมาฝากคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะเลขนำโชคของคุณเลขสี่ ห้า หกโอ้เรียงลำดับค่ะสี่ ห้า หกนะคะนำไปประกอบการพิจารณาของเรานะคะว่าชอบไหมนะคะ มาดูความรัก คนโสดต้องบอกว่าวันนี้ คุณจะรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆขึ้นมานะคะอาจจะเป็นเพราะว่างหรืออาจจะเป็นเพราะเบื่อเบื่อเซ็งๆยังไงก็ไม่รู้นะ นึกถึงคนเก่าแฟนเก่านะคะอดีตเก่าๆความรู้สึกดีๆคุณรู้สึกในเรื่องดีนะนะไม่ใช่รู้สึกในเรื่องไม่ดีนะเหมือนกับว่าเออเนาะวันๆแล้วก็มีอะไรที่มันหวานชื่นอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยกลับมาคิดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะแค่คิดถึงแหละนะคะแค่คิดถึงก็มีความสุขแล้วนะไม่ได้มากกว่านั้นนะคะบางท่านอาจจะมีแบบว่าคนเก่าๆทักมาก็ได้เนาะบางท่านแต่ว่าก็ก็แค่ได้คุยอะอนาคตยังไม่รู้นะคะยังไม่แน่นอนแต่เราก็รู้สึกดีแล้วล่ะ คนมีแฟนต้องเอาใจใส่กันให้มากๆค่ะวันนี้คือบางทีเราอาจจะนิ่งๆเฉยๆกันมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ใช้ชีวิตหรือคบกันแบบเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะวันนี้นะทำเซอร์ไพรส์มาหน่อยนะคะมีดอกมงดอกไม้มีของขวัญนะคะมีชวนกันไป เที่ยวหรือนัดเจอกันโดยที่บางทีอาจจะไม่ใช่วันที่เราเจอกันปกตินะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์หน่อยนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นแล้วก็มันไปต่อได้ดีขึ้นแต่ก็รักกันดีอยู่แล้วล่ะนะคะ เอาใจใส่กันเยอะๆหน่อยนะคะหวานๆนิดนึง คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขหกเหรียญนะคะได้หกเหรียญสี่ดาบแล้วก็สองดาบนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะแม่หมอมองว่าราบรื่นดีนะคะหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นไปตามที่เราคาดแหละนะคะกับเพื่อนร่วมงานก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีเราช่วยเขาเขาช่วยเรานะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะมีความสุขแล้วก็ราบรื่นดีในระดับหนึ่งในเรื่องของการเงินจะนิ่งๆหน่อยนะรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมีการหยุดชะงักนะเงินที่จะเข้าก็ดูจะช้าๆนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการใช้เงินของเรานะคะประคองตัวนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าเราสามารถที่จะแบบว่าใช้น้อยไว้ก่อน <laughs> ต้องบอกว่าใช้น้อยไว้ก่อนไม่จำเป็นไม่ใช้จำเป็นก็ใช้แต่น้อยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้แหละว่าว่าไอ้เงินที่จะมาน่ะมันจะมาตามเป้าของเราหรือเปล่านะคะก็ต้องกันเหนียวไว้ก่อน นะทีนี้ด้วยหน้าไพ่ในส่วนของโชคลาภนะคะแน่นอนว่าไม่ได้โดดเด่นนะแต่ก็ต้องมีเลขนำโชคไปให้เราพิจารณาด้วยนะคะคนเกิดวันศุกร์เลขหกเลขสี่แล้วก็เลขสองนะคะเลขนำโชคของคุณเลขหก สี่แล้วก็สองนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะในเรื่องของความรัก คนโสดนะคะวันนี้เรานิ่งๆอ่ะเราไม่ค่อยอยากจะสนใจใครไม่ค่อยอยากคุยกับใครเราอยากอยู่กับตัวเองนะทบทวนชีวิตของตัวเองมากกว่าแต่ก็อาจจะมีคนพยายามอยากจะคุยกับคุณนะแต่คุณทำเฉยๆ <laughs> ทำเฉยๆทำไม่สนใจบางทีเอ่อเอ่อข้อความมันเด้งมาเราก็ทำเฉยๆซะไม่สนใจขี้เกียจนะวันนี้อยู่กับตัวเองดีกว่านะคะค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะหรือบางท่านอาจจะกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะในเรื่องของอนาคตเนาะ ส่วนคนมีแฟนนะคะวันนี้มีปัญหาในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารกันนะคะถ้าความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ววันนี้อาจจะคุยกันน้อยนะคะหรือบางทีคุยกันก็อาจจะมีปากมีเสียงแบบลิ้นกับฟันบ้างเล็กน้อยอันนี้ต้องระมัดระวังอย่าให้บานปลายนะคะจริงๆหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราทำหูทวนลมบ้างก็ได้นะคะบางทีแฟนพูดอะไรขัดหูเรานะคะถ้าสมมติว่าถ้าปกติเราจะหงุดหงิดแล้วเราก็จะสวนไปอะไรประมาณเนี้ยนะก็มีปากมีเสียงเล็กน้อยวันนี้เราก็เงียบๆหน่อยก็แล้วกันนะคะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ แล้วก็บางท่านที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าอาจจะคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะปรับความเข้าใจกันได้ไหมวันนี้ไม่เหมาะนะคะวันนี้อยู่ใครอยู่มันดีกว่านะบางทีถึงเราจะพยายามที่จะพูดคุยกับแฟนเราเขาก็ไม่พร้อมจะคุยกับเรานะคะประคองตัวไปก่อนเนาะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ค่ะ The Devil นะคะ สิบเหรียญ แล้วก็หกไม้สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะในเรื่องของการงานวันนี้ค่อนข้างที่จะคุณเองคุณงานเยอะคุณมีเรื่องที่ต้องทำคือจริงๆมันเป็นวันอาทิตย์นะคะบางท่านก็ไม่ได้ทำงานนะคะถึงคุณไม่ทำงานแต่คุณมีเรื่องที่จะต้องทำมีเรื่องต้องคิดนะคะก็จะวุ่นวายหน่อยส่วนคนที่ยังต้องทำงานก็ยังคงติดพันนะเกี่ยวเนื่องและคุณเองคุณเอางานออกจากสมองไม่ได้คุณก็ยังคงมุ่งมั่นคุณก็วุ่นวายใจอยู่กับเรื่องงานนะคะก็ จริงๆแล้วผ่อนคลายหน่อยก็ดีนะคะคือบางทีเราเราเอาตัวเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับงานเลยแล้วมันก็จะทำให้แบบว่าพออะไรไม่ได้ดั่งใจหน่อยมันจะมีหงุดหงิดมันจะมีโมโหมันจะมีอะไรที่แบบ วุ่นวายใจอยู่นะคะก็ ผ่อนคลายบ้างก็ได้นะคะเรื่องของการเงินคล่องตัวดีมากนะคะได้สิบเหรียญแล้วก็ถ้าจะว่าไปนะมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเรื่องโชคลาภแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เงินมันคล่องตัวไงคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่พื้นดวงดีนะคะอาจจะ อาจจะเฮงเฮงรวยๆก็ได้นะคะวันนี้อาจจะมีเงินก้อนผ่านมือนะเพราะฉะนั้นนะคะเลขเด่นนะคะเลขนำโชคของคนเกิดวันเสาร์นะคะเลขจากหน้าไพ่นะคะหนึ่ง ห้านะคะหนึ่งศูนย์หกเออเลขหนึ่งนะคะหนึ่ง ห้า ศูนย์ หกนะคะก็ ลองพิจารณาดูเนาะว่าชอบไหมนะคะคนเกิดวันเสาร์วันนี้การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะอืมอาจจะเฮงเฮงรวยๆนะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูความรักกันนะคะ การเงินดีไปแล้ว ความรักคนโสดนะคะ เอ่อ เรื่อยๆอ่ะเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ คนเกิดวันเสาร์ วันนี้เฉยๆเรื่อยๆ เรา เราก็มีคนคุยก็คุย ไม่มีฉันก็ทำงานวนไปนะ ใช้ชีวิตเราไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะ แต่ก็สบายใจดี ส่วนคนมีแฟนมันเรื่อยเปื่อยเกินไปค่ะ สำหรับคนมีแฟน เรื่อยเปื่อยเกินไปจนรู้สึกเหมือนกับว่า เออ เราก็ไม่ได้กระตือรือร้น แฟนเราก็ไม่ได้กระตือรือร้น มันก็เลยเหมือนกับว่าไปเรื่อยๆ แต่ แต่ความสัมพันธ์มันราบรื่นดีอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ไม่ทะเลาะหรอก ถ้าเราไม่เอาเรื่องแบบว่าความวุ่นวายใจในเรื่องงานหรือเรื่องอื่นของเรา แล้วพอเวลาคุยกับแฟนแล้วไปใส่อารมณ์กัน ถ้าไม่มีตรงนี้ก็คือราบรื่นดีนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ เอ่อ เอาใจ เอาใจใส่กันให้มากหน่อยนะคะ คือบางทีมันเรื่อยๆเรื่อยๆเอื่อยๆจนเกินไปเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนเกิดทั้ง เจ็ด วันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ เอ่อ ดวงการเงินอาจจะไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้มีเฮงๆกันทุกท่านนะคะ แต่ก็ขอให้โชคดีนะคะ ตามพื้นดวงของเรา แล้วก็เฮงๆรวยๆทุกท่านพรุ่งนี้นะคะ มาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ